ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับผม วันนี้นะครับว่างจากงานนะครับก็มา ดักปลาซิวนะครับวันนี้ได้เหยื่อมาแล้วครับ เป็นข้าวนะครับ เดี๋ยวเมื่อวานผมก็ ดักไปนะครับดักพอได้กินนะครับประมาณสักครึ่งโลได้มั้งครับ ใส่ พอดีเหยื่อมันเหลือน้อยนะครับเมื่อวานนะครับก็ ใส่กับขวดพลาสติกนะครับ ขวดแบบนี้นะครับ แต่สองอันที่ผมดักไว้เมื่อวานนะครับ ก็ ทิ้งไว้นี่นะครับเอาไปแต่ปลานะครับ ไม่รู้เด็กน้อยมาตกปลาเอาไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูอ๋อยังอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับที่ผมดักไว้เมื่อวานนะครับ อีกอันหนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการดักนะครับดักไว้นะครับ ก็เหยื่อก็ พอดีผมไม่มี มือกล้องนะครับก็เลยต้องถ่ายเองครับจะลำบากหน่อย ผมก็จะเอาเหยื่อใส่ตรงนี้นะครับ เอาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการวางแล้วก็ เอาน้ำลงนะครับเดี๋ยวผมดักเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้ว ยังไงก็รอติดตามดูนะครับเดี๋ยวผมดักเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไม่มีมือกล้องนะครับ เดี๋ยวครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว ผมดักเสร็จไว้แล้วเสร็จแล้วนะครับสองหลังนะครับ นี่ครับดักเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับก็หาที่ งานเข้าแล้วนะครับใส่แป๊บเดียวนะครับนู่นเข้าแล้วนะครับเห็นไหมครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะอยู่ในขวด นั่นครับอยู่ในขวดครับเข้าแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่ครับก็หาหลักหาอะไรพอดีคลื่นมันแรงเนี่ยเข้าแล้วนะครับ 5-6 ตัวแล้ว เดินไปใส่ฝั่งนู้นแป๊บเดียวนะครับเข้าแล้วนะครับ อ่ะ จะทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับก็ รอติดตามชมผลงานดูได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับประมาณสักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนี่ครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผม นี่นะครับพอดีเดินมาใกล้ถึงแล้วครับก็นี่นะครับ นี่ครับที่ทำงานนะครับ นู่นครับรถจอดอยู่นู่นนะครับแมคโครนะครับก็ทำตรงนี้เสร็จนะครับที่นี่ว่างนะครับ ก็เลยมาดักปลาซิวนะครับตอนนี้ก็ ตอนแรกว่าชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับนี่ก็ตีไปก็เกือบ3 ชั่วโมงนะ พอดีนั่งเล่นเพลินนะครับเห็นที่นี่ด้วยนะครับที่นี่ก็ เลย เล่นออกกำลังกายก็ มาดู อยู่ ที่พักก็อยู่ใกล้ๆนี่ เสร็จแล้วนะครับรอการ ย้ายนะครับเลยเดี๋ยวเดินมาดูเผื่อได้นะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สองหลังนะครับสองที่ ก็แดดร้อนนะครับปลาน่าจะ ตายบ้างนะครับ เข้าก่อนนะครับน่าจะตายนะครับเข้าหลังก็ พอดี มองมาจากไกลมันเห็นขวดนะครับนี่ไอ้ที่หญ้าที่ผมเอาคุมไว้นะครับ หญ้าที่เอาคุมไว้นะครับมัน ยังไงอ่ะมันปลิวออกนะครับมองมาจากไกลเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ใส่กล้องแป๊บหนึ่งครับ แดดร้อนนะครับเดี๋ยวกล้องมันตัดมาไม่รู้นะ บังแดดไว้เดินอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ไม่มีมือกล้องนะเดี๋ยวรอ สั่งตัวยึดกล้องที่ Lazada นะครับ เดี๋ยวรอสั่งที่ Lazada ช่วงนี้มาออกมาทำงานต่างจังหวัดเลยไม่มีที่อยู่ ไม่มี ที่จะส่งมาที่เราพอจะรู้จักเขานะครับก็เลย จะชุลหุบหน่อยนะครับเดี๋ยวลงไปนะครับพร้อมๆกัน นะครับไปดูกระป๋องแหลกกันเลย โอ้น่าจะมีคนมาแอบยกนะครับ มีคนมาแอบยกจริงๆด้วยนะครับ แอบยกดูนะครับแต่ไม่ได้เทนะครับพอดีเห็นไหมครับกระป๋องมันลอยแต่ปลาตายอะครับ นี่ครับ นี่ครับปลาก็มีตายบ้างนะครับ ตายแล้วครับปลา เดี๋ยวผมขอแกะตัวนี้ออกเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับกระป๋องหนึ่งเดี๋ยวผมเทให้ดูนะครับ เทใส่ข้างนี้เลย ไว้นานไปหน่อยครับปลาตาย นี่ครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับเยอะครับ โอ้กิน2 คน 3 คนก็กับข้าวไม่หมดแล้วครับแค่นี้เดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับอยู่ฝั่งนี้นะ ทางเดินจะลำบากจะลื่นนะครับ โอ้ตัวนี้จมนะครับ ขออภัยครับเดี๋ยว น้ำโดนกล้อง แดดนะครับมองยากครับ นี่ครับ ตัวนี้ติดไม่เยอะนะครับ นี่ครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับ ฝั่งนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขอยกนะ ปลาหลุด <laughs> ปลาหลุดออก <laughs> ก่อไฟครับยกพอดีก้มยากครับหลุดไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็พอกินแล้ว โอเคครับ เทเลย นี่อันนี้ยังสดอยู่นะครับ ครับ นี่นะครับ นี่ครับ พออิ่มอยู่นะครับ ถ้าดักเยอะก็มีทั้งปลาสร้อยแล้วก็ลูกปลา ปลาสกนะครับ น่าจะลูกปลาสก พวกปลาขาวปลาอะไรนะครับ ก็มีปนมาด้วยนะครับ ปลาซิวใหญ่ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ พอได้หมกพอได้ใส่ตะไคร้ใส่อะไรใส่ใบมะตองห่อแล้วย่างนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตรงาแมคโครซิ่งลิงกวนลงคลิปขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม